สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 29 นะครับ สามัญปี 56 โจทย์บอกว่าข้อใดที่ทุกโมเลกุลหรือไอออนเป็นสาร แอมโฟเทอริกนะครับ <laughs> อย่ารังเกียจกับภาษาใต้แบบนี้เลยนะครับนะผมอ่านภาษาไทยก็จะพูดเป็นภาษากลางก็ไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะครับ นี่ภาษาอังกฤษอีกเนี่ยหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นสารใดที่ทุกโมเลกุลเนี่ยเป็นไอออนแอมโฟเทอริกนะครับก็คือเป็นได้ทั้งกรดทั้งเบสในโมเลกุลเดียวกันนะครับตามทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเตดลาวรีนะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันมี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับก็คือว่า ผมเนี่ยจำได้ว่าทฤษฎีเบิร์นสเตดลาวรีเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่า กรดเนี่ยคือสารที่ให้โปรตอนแก่สารอื่น เบสเนี่ยคือสารที่รับโปรตอนจากสารอื่น เพราะฉะนั้นเว็บแรกที่ผมจะดูเลยว่า ใครเป็นแอมโฟเทอริกได้เนี่ยก็คือต้องเป็นกรดได้ต้องเป็นเบสได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นกรดได้ เขาต้องมีโปรตอนเพื่อให้กับชาวบ้านนะครับผมก็เช็คเลย นี่มีโปรตอน นี่ไม่มีโปรตอนด้วยซ้ำโปรตอนก็คือไฮโดรเจนนะครับคนที่เป็นแอมโฟเทอริกนะครับเดี๋ยวเต้โน้ตไว้ให้เผื่อบางคนทฤษฎีไม่แม่น ต้องเป็นได้ทั้งกรดทั้งเบสในตัวเดียวกัน ต้องเป็นได้ทั้งกรดทั้งเบสในตัวเดียวกัน แล้วโจทย์น่ารัก โจทย์น่ารักมาก โจทย์บอกมาเลยว่าโจทย์จะใช้ทฤษฎีของเบิร์นสเตดลาวรีนะครับเบิร์นสเตดลาวรีเนี่ยบอกว่ากรดเนี่ยคือสารที่ให้โปรตอน เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นกรดได้ก็ต้องเป็นคนที่มีโปรตอนก่อน มันจึงจะให้โปรตอนได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอกอไก่นี่ SO4 2ลบเนี่ยไม่มีโปรตอนด้วยซ้ำมันเป็นกรดไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นกรดไม่ได้ มันเป็นแอมโฟเทอริกไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าคนที่เป็นแอมโฟเทอริกได้ต้องเป็นกรดได้ด้วย ต้องเป็นเบสได้ด้วย ถูกไหมครับเพราะนี้ตัดเลยครับ ตัวนี้ตัดเลยนะครับ ตัวต่อไปมีอีกไหมนี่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 ตัวนี้นี่นี่นี่เห็นไหมตัวนี้เนี่ยไม่มีโปรตอนนะครับ บางคนบอกไม่มีได้ไงพี่เต้ มีสิเนี่ยมันมีไฮโดรเจนอยู่เนี่ยไม่ใช่นะครับ ไฮโดรเจนตัวนี้มันต่อพันธะกับคาร์บอน เพราะนั้นไฮโดรเจนตัวนี้มันหลุดออกไม่ได้ มันเป็นพันธะโควาเลนต์เข้าใจไหมครับ มันเป็นพันธะโควาเลนต์ไม่เชื่อเราถ้าไม่เชื่อพี่หลวงก็ต้องวาดรูปเลยครับ ก็ C H H H ไฮโดรเจน 3 ตัวนะครับแล้วก็ต่อกับ O เอา O ติดประจุลบเห็นไหมฮะไฮโดรเจน 3 ตัวนี้มันต่ออยู่กับคาร์บอนมันไม่หลุดนะครับ มันแสดงความเป็นกรดไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอเนี่ย H ที่เกาะอยู่กับ C เนี่ยเราไม่นับว่าเป็นโปรตอนนะครับ เราไม่นับว่าเป็นโปรตอนแบบให้โปรตอนได้เราไม่นับนะครับ เพราะนั้นข้อนี้เนี่ยผิดแน่นอน เห็นตัวนี้ปั๊บก็คือรู้เลยนะครับ ผิดแน่นอนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มีอะไรอีก นี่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 เห็นอันนี้ไหมเห็นอันนี้ไหมเห็นอันนี้ไหมนี่ไม่มีโปรตอนเลยนะ ไม่มี H เลยนะเนี่ยนะครับ เพราะนั้นนี่ก็ผิดอีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นไหมฮะเต้แค่ดูว่าใครเป็นกรดได้ เต้ก็ตัด choice ได้3 choice แล้วนะครับเต้ตัด choice ได้3 choice แล้วปุ๊บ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 ตัดได้แล้ว3 choice นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเป็นเบสได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการรับโปรตอนถูกไหมครับ ต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการรับโปรตอนแล้วนี่ ไฮโดรเนียมไอออนนี่มันรับโปรตอนได้ที่ไหนหรอ <laughs> มันเป็นไอออนบวกอยู่นี่นะครับมันรับโปรตอนได้ที่ไหนอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ผิดอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็29นี่คือมั่นใจนะครับตอบข้ององูแน่นอนนะครับตอบข้ององูแน่นอนนะง่ายและตรงนะครับไม่เกินเนื้อหานะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมก็ต้องพูดตรงๆนะเวลาผมเฉลยเนี่ยถ้าใครดูโจทย์ข้อนี้แล้วไม่เข้าใจแสดงว่าทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเตดลาวรี่คุณยังไม่แม่นนะครับถ้าทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเตดลาวรี่คุณยังไม่แม่นผมขอแนะนำหนังสือนะครับคือผมไม่ขายคอร์สตัวเองแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ขายคอร์สตัวเองแน่นอนนะครับผมนี่ จะบอกให้ฟังว่าในหนังสือสสวทนะครับผมเห็นต่างเรื่องนี้ ทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเตดลาวรี่ในหนังสือสสวทผมว่า ไม่ละเอียดนะครับโดยส่วนตัวผมมันดีแต่มันยังละเอียดไม่พอนะครับมันไม่มีรายละเอียดลึกๆนะครับรายละเอียดลึกๆเนี่ยจะไปอยู่ในคู่มือครูนะครับแล้วเด็กไม่รู้จะเอามาอ่านจากไหนนะครับเด็กไม่รู้จะเอามาอ่านจากไหนเพราะนั้นถ้าคุณจะอ่านทฤษฎีเบิร์นสเตดลาวรี่ลึกๆผมแนะนำหนังสือของอาจารย์สำราญพฤกษ์สุนทรนะครับก็ ผมขออนุญาตยก อันนี้ขออนุญาตยกมือไหว้เลยอันนี้ไม่ใช่ เล่มที่ผมใช้อ่านนะก็คือหนังสือสำนักพิมพ์เนี่ยพศพัฒนาเนี่ยนะครับนะไอ้สำนักพิมพ์นี้เป็นรูปดอกไม้บีพอพานสคสลานะครับแล้วก็ชื่ออาจารย์ผู้เขียนเนี่ยชื่อสำราญพฤกษ์สุนทรนะครับคุณลองไปหาซื้อเล่มที่เป็นกรดเบสดูนะครับแล้วทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเตดลาวรี่ผมว่าอาจารย์เขาแต่งไว้ได้ดีเลยนะครับแต่งไว้ได้ดีแล้วก็ มันใช้ทำข้อสอบได้จริงนะครับอ่านแล้วลองจับใจความกันดูนะครับใช้ได้ก็ไม่ได้แพงมากนักนะครับเทียบกับราคาคอร์สนี่ โอ้ถูกกว่าเยอะเลยครับ200กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับลองดูผมก็ใช้บ่อยก็รีวิวให้อาจารย์เขาด้วยนะครับเพราะนั้นนะเจอกันใหม่ข้อหน้าข้อนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ